อยู่นาบ้านนาทงครับ อันนี้สะขี้ไก่ ไฮ่นี้ใส่ขี้ไก่ไปแล้วนะครับ สีอาจสิบ่ทันเข้มปานใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวนี้น้ำบ่ทันมี แต่ว่าหว่านลงไปแล้วนะครับ ขี้ไก่ 100 สอบ ขี้ไก่ 100 สอบ เอามาใส่ข้าวเหนียวนะครับ ใส่แต่ฝั่งข้าวเหนียว นี่ ตัวนี้ก็สะไปแล้วนะครับ สองสามไฮ่นี่ ไล่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปเบิดแล้วนะครับ ตอนนี้ในกล้องมันอาจสิมีสีเขียวอ่อนนะครับ <coughs> อาทิตย์หน้ามาเบิ่งนี่น่าสิเขียวเข้ม เขียวเข้มไปเลยนะครับ มีหัก มีลิใส่ไฮ่นานะครับ เพราะว่าได้มาตัด สะไปแล้ว ตรงนี้ก็สะแล้วนะครับ แต่ก็แตนต้นใด
ต้นเก่าค่ะ นี่ นี่ นี่
ต้นกัดไอ้หมีที่นั่น
โอ้ย อันตัวมันต่อยคุกกี้ตอนเดียว
แม่นครับ
มันบอกว่าอย่าไปหา อย่าไปหา
มามื้อหลังก็ยังใส่ไอ้หมีอีกอยู่ เพิ่นแฮงไปเลื่อยอยู่หั่นเลย ไปเลื่อยงาอยู่หั่นเลย
เอาโทรศัพท์หอยไว้ให้ดูยัง
<laughs> อู้ บูบี้ บูบี้ เกิดเหตุแตนตอดอีกครับ สะมาแล้ว โอ้ ไฮ่นี่ก็สะแล้วครับ เป็นโนน พวกบ่มีน้ำเลย เป็นโนนอยู่ ฝนตกมาอีกจักเทื่อคือสิพอดี แต่ว่าไฮ่นี่น้ำดำ เข้มปี๋ๆ เลยนะครับ อาทิตย์หน้ามาเบิ่งนะครับ คาดว่าสิเขียวนะครับ โอ้ หว่าน แสดงว่าทั่วล่ะ นี่เดินจักหน่อย ทางใกล้ โอ้ย แมงวัน แมงวันมากับขี้ไก่ครับ เบิ่งๆ มันก็สิต่ำทางพู้นนะครับ มาสูงนี่หน่อยหนึ่ง นี่ก็คือกัน นกไก่นาบินคู่กัน บินไล่กัน โอ้ เสียงนกไก่นาตัวนี้ ว่ามันเสียงเขียด แอบๆ อยู่ โอ้ สะไปแล้วครับ สะไปเบิดละ โอ้โห <coughs> กลิ่นแข็งมาก เนี่ย ไล่กันมาทางพี้อีกบ่ นกไก่นาคู่หนึ่งว่าหั่น ยังแอบแอบแอบมาอีกอยู่ ลูกมันอยู่นี่บ่ อ่ะ สุดแล้วครับ 12 คลอง สะไปแล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่ ไฮ่กกพอกนี่ ไฮ่เฮานี่ บ่ได้ผลนะครับ ปีนี้ มีง่ายื่นลงมาหลายเติบนะครับ เสียพื้นที่อยู่ไฮ่สุดท้ายนี่ เดี๋ยวชวนไอ้หมีมาอีกนะครับ นี่ไฮ่สุดท้าย รถไถเข้าบ่ได้เลย บ่ได้เข้าเลยครับ โอเคนี่ เป็นอีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวชวนไอ้หมีมา ไอ้หมีก็เริ่มเปิดหน้ายางแล้วครับ สะทั่วแล้วล่ะครับ สะทั่วแล้ว นี่ดิ เอา ยังไล่กันอยู่ เอ้า นี่หยัง นกไก่นายัง ในคู่นี้ยังไล่กันเสืออยู่ ตัวผู้ตัวแม่บ่ มันขึ้นจากข้างๆ นี่นะครับ ก็วนไปวนมาบัดนี้ โอเคครับ มาสะขี้ไก่ สีข้าวนะครับ จากเขียวอ่อนก็สิแก่ขึ้นนะครับ อาทิตย์หน้าเฮาจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 8 นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเฮาก็มาอีกเทื่อหนึ่ง คาดว่าสิมาอยู่นะครับ คันได้ใส่ขี้ไก่แล้ว โอเคครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ